ขายโรตารี่ครับมื้อนี้ขายโรตารี่เนาะขายโรตารี่ครับโรตารี่เฮามีทั้งขนาด2เมตร20ครับมีเมตร65เมตร83นะครับมีทั้งยี่ห้อคูโบต้ายี่ห้อ ยันมายี่ห้อจอห์นเดียนะครับ ขายโรตารี่ดีกว่าครับมีทั้งไม้และก็มือสองนะครับอันนี้จะเป็นโล่มือสองนะครับขนาด2เมตร20ครับยี่ห้อคูโบต้าตาช้างนะครับ RX 220G นะครับ RX 22 220G เนี่ยก็ใส่ขนาด49แรงฮอด100แรงนะครับครับ2เมตร20นะครับ มีอยู่3ตัวนะครับอันนี้ตัวงามสุดนะครับขาย 55,000 นะครับขาย 55,000 ครับตัวปานกลางขาย 50,000 ตัวขี้ไล่ขาย 45,000 นะครับลูกค้า ครับ แล้วก็โล่ ไม้ครับโล่ไม้ก็มีหลายขนาดครับโทรสอบถามเบิงนะครับหาเบิงโล่มือสองนะครับแจ้งราคาเฉพาะโล่มือสองก่อน ครับอันนี้ติดตาช่างครับ RX 183นะครับสภาพค่อนข้างใหม่นะครับค่อนข้างใหม่ครับ 44,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็น RX 220นะครับแขวงามอย่างนี้เลยนะครับ ครับแขวงามอย่างนี้เลยครับขายอยู่ 55,000 นะครับลูกค้าครับขายอยู่ 55,000 ครับ ตัวใหม่มัน 70,000 กว่าบาทครับมือสองขาย 55,000 นะครับ ครับแล้วแต่สภาพเขานะครับ โอ้ยเนาะเสียง <laughs> อันนี้เป็นยี่ห้อจอห์นเดียครับ โอ้ยเนาะรถขายป่ามาซ้ำบัดนี้ <laughs> เอาขายโล่เพิ่นขายป่าครับเสียงสวนกันยุ่งยางยุ่งยาง โรตารี่ครับ นี่ใส่จอห์นเดียครับจอห์นเดียมี2โตนะครับจอห์นเดียมี2โตครับเป็นขนาด195ครับเมตร95นะครับของจอห์นเดียนะครับสลักใหญ่ครับสลักใหญ่แขนกว้างนะครับตัวนี้งามครับงามแขวหลายครับ 40,000 บาทนะครับ40,000 บาทนะครับตัวนั้นสภาพกลางๆครับ สภาพกลางๆต้องเปลี่ยนฝาท้ายให้นะครับฝาท้ายขาดนะครับฝาท้ายหายบอลขาดเขาเจ้าถอดออกนะครับเขาเจ้าบ่ใส่ฝาท้ายเขาเจ้าถอดไว้แล้วซื้อรถมาก็เลยบ่ได้ฝาท้ายมานำครับ ตัวนี้ก็นำเสนออยู่ เท่าใดล่ะ <laughs> คือบ่ค่อยงามปานใด ถ้าแล้วแต่ลูกค้าซื้อครับซื้อแบบบ่มีฝาท้ายก็ได้ครับ บางคนก็ไปปั่นให้ก็เอาฝาท้ายออกซะนี่แหละครับถ้าซื้อแบบบ่มีฝาท้ายเฮาก็ขายอยู่ 25,000 ครับแต่ว่างามเลยครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งท้ายมันครับแขวก็ดีครับอย่างนี้นะครับ แต่บ่มีฝาท้ายนะครับแจ้งลูกค้าบ่มีฝาท้ายแต่ถ้าลูกค้าให้ใส่ฝาท้ายให้ก็ประมาณ 30,000 กว่าครับ 34,000 ครับ แล้วก็ของยี่ห้อยันมาครับของยี่ห้อยันมาครับก็มีอยู่เหลืออยู่5-6ตัวครับตัวละ 25,000 ครับตัวละ 25,000 ครับเหลือ5-6ตัวครับ ครับมีสนิมแน่โคตรใส่โคตรขวาแน่เขียวเหลือน้อยเหลือหลายขะกันนะครับ ตัวละ 25,000 ครับ อันนี้ก็ขนาด2 เมตร 20ครับโอ้สีเพิ่นขึ้นสนิมแน่แต่เขียวหลายครับเขียวหลาย ครับหัวเกียร์ดีหัวเกียร์แน่นอยู่ด้วยครับ2 เมตร 20ฟันเยอะอยู่นะครับฟันหลายอยู่ครับมีเขียวหนาเขียวบางเปลี่ยนเขียวบ่พร้อมกันตัวเนี้ย ครับ ครับตัวนี้อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับค่าบ่ได้พูนะครับบ่ได้พูแต่ว่ามันเป็น คาบ เขาเรียกว่าค่าเฮ็ดสีแล้วก็งามครับลูกค้าไปเฮ็ดสีเอา ครับ 40,000 บาทครับ2 เมตร 20ราคา 40,000 บาทนะครับ พอซื้อเดี๋ยวผมว่า ครับ เป็นตาช่างพร้อมนะครับหัวเกียร์แน่นนะครับโซ่บ่ยืดเทียครับ แต่ว่าโตเขานี่เป็นซะนี่ครับโต ต้องเก็บสีเก็บสีค่อยสิงาม ครับ ครับ 40,000 บาทนะครับ เอา ขายลอตเตอรี่นี่แหละ <laughs> มียังขายอีกแล้ววันนี้เอาย่างไปเบิ่งโลจอนเดียที่เป็นโลไม้เดียก็ได้ครับ ชุดด้านหน้าครับชุดด้านหน้า ครับชุดด้านหน้า ใส่จอนเดียใส่คูโบต้าใส่ยันมาครับ สนใจก็มาเลือกเอาครับหรือโทรมาสอบถามราคาก่อนก็ได้ครับเป็นอุปกรณ์ใหม่ครับอุปกรณ์ใหม่นี่อยากให้สอบถามราคาก่อนนะครับ สอบถามราคา บ่ค่อยอยากบอกราคาไปก่อนนะครับพอบอกแล้วมันแพงกว่าร้านอื่นก็ย่านบ่มาซื้อให้อันของใหม่นะ ครับ ก็สิบ่ค่อยบอกราคาครับ ราคา ใส่จอนเดียอย่างงี้ก็ 50,000 ต้นๆอย่างไปชะนีดีกว่า <laughs> ของใหม่มันจะเหมือนกับว่ามันมีต้นทุนเท่ากันนะครับต้นทุนเท่ากัน อยู่ที่ว่าเขาจะขายเท่าใดซื่อๆครับต้นทุนเท่ากันครับ ร้านใดขายจังใด ร้าน คุยกันถึกข้อบออย่างเงี้ยครับถ้าเป็นของใหม่ครับ ขาย ถ้าเป็นมือสองมันก็จะมีราคาที่เราขายยังไงก็ได้ครับ เรามีต้นทุนเฉพาะตัวเราครับร้านอื่นอาจจะบ่มีคือเฮาอย่างงี้ครับเฮาขายอยู่ผู้เดียวครับ <laughs> เราบอกราคาไปลูกค้าเข้าใจลูกค้าก็ตีรถมาครับของมือสองครับแต่ถ้าเป็นของใหม่ก็ บ่ตีรถมาก็ได้เพิ่นตั้งราคาไว้เท่านี้ไปต่อใกล้ๆบ้านก็ได้อย่างงี้นะก็เลย บ่บอกราคาครับก็ แต่เฮาก็มีทุกอย่างครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อันใดที่เราเห็นราคาได้เฮาก็บอกราคา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนป้ารถแทรกเตอร์ผู้ใดว่าคือหลายแท้เนาะจอดอยู่เต็มบ้านแท้เนาะ เอามาอุดหนุนนะครับรถแทรกเตอร์กันหลายเครื่องมือกันหลาย ครับ ผานบุกเบิกครับผานบุกเบิก ใส่ขนาด 70 แรงถึง 90 แรงครับของ KK ครับของ KK ครับมีหลายครับหลายอย่างนี้เลยครับ 52,000 บาทนะครับ 52,000 บาทครับไซส์รุ่น M นะครับร้านอื่นขายแพงกว่านี้นะครับอันนี้จัดโปรให้นะครับจัดโปรให้นะครับสั่งมาหลายขายออกซื่อๆเอาเงินไปหมุน <laughs> จัดโปรด้วยว่ามีกำไร <laughs> จัดโปรขายออกซื่อๆครับเอาเงินไปหมุนครับฐานพ่วน เครื่องตัดหญ้าครับมีหลายครับเครื่องตัดหญ้ากันอย่างนี้นะครับ มีหลาย ครับ สนใจครับมาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง 087-2244023 นะครับดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับ เอาเงียบมิดอิ่มซิมคือบ่เว้าต่อ <laughs> เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องครับแดดฮ้อนแล้วแดดออกแล้วครับ สวัสดีครับ